สวัสดีด้วยนะครับอยู่ด้วย
4 3 2 1โอเคไปแล้วตอนนี้ก็อู้ลงน้ำไปแล้วโอ้โหอย่างเดียวไปแล้ว
กัน
โอเคอะโอ้ไม่ได้ชุดเกราะไม่ดีใจเลยได้แต่ของทองนะฮะโอ้กายชิบหายเลยเอ้าหาย โอ้ยโคตรจะสวย มากๆแดนไปไหน
โอ้ชุดเกาะ
แดนอยู่ไหน ต้องมานั่งรอเพื่อนนะคะเพื่อนเขายังไม่ได้เลยฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เห็นแล้วรู้สึกว่า มัน <laughs> อุ้ยเร็วๆดิเฮ้ยมันได้ได้ไงวะเฮ้ยกูได้ได้ไงวะ
เปิดกล่องที่กล่องดีนะ ออกไปออกไปออกไป
เร็วๆแดนหัน
ใส่ชุดเกราะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
จะรออะไรหนาเนี่ยโอ้ยข้ารออยู่ฮะตอนนี้ก็จังหวะนี้ก็ข้าไม่รอเลย
มา ไม่ฆ่ากันได้แล้วเหรอ ฆ่าได้แล้วเหรอตั้ม
เรียบร้อยหนึ่งตัวโอเคมีแค่สติกอันเดียวนะ
เราฆ่าแม่งด้วยมือเนี่ยแหละ
ฮะ
ระวังตั้มมันจะเดี๋ยวมันจะฆ่า
เร็วแดนทางนี้ไปทางนี้เลยดีกว่าปะ
ไหนวะ ตั้มระวังเดี๋ยวคนฆ่านะ
ช่างมันฮะเรายังไม่สนใจเดี๋ยวโอ้
ตรงนั้นมีบ้านอยู่
ชุดเกาะโซ่แล้วเหรอ โอ้แดนได้เยอะแล้ว
มีกล่อง
ขอกล่องมาขอกล่องมามีกล่องไหมจ๊ะ
ตั้มเขายังไม่มีอาวุธเลยนะ จบไปแล้ว
ช่างมันเถอะ
ข้างบนไม่รู้
มีแค่ แล้วเลยว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีของแล้ว
ครับเป็นพวกกันอยู่นะครับเราเป็นทีมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราก็ฆ่ากันแล้วโอ้ย
ใครอะ
แดน ฆ่าเหรอฮะ
ตอนนี้เราไม่อยู่บ้านเลยนะ
เฮ้ยกอง เฮ้ยกองสองอันเลยว่ะ
ไหน
โคตรเจ๋งเลย โอ้ฮาเซอร์
เปลี่ยนกันบ้างดิ
อีกกล่องนึงอ่ะได้ไหมเอาอีกกล่องนึงสิเนี่ยกล่องเนี้ยได้ไหมเอาดิ โอ้อีกกล่องนึงเอาไปแล้วฮะ
ไหนวะ
เราจะเสื้อ
กล่องนั้นเขาไปดูแล้วนะ
เนี่ยกล่องเนี่ยกล่องโอเคเราได้ดาบแล้วไป
เอาเสื้อป่ะตั้ม
เสื้อไม่ต้องเสื้อไม่ต้อง
ไม่เอาเสื้อเหรอ
เอ้ยแดงมีเสื้อปะ เออเอาให้ด้วยเสื้อทองก็ได้เสื้อทองก็ได้เสื้อโซ่ก็ได้เออเอาโซ่มาโซ่มา
ไม่ให้
แดงเอาโซ่มา
ไม่มีเสื้อโซ่
แล้วที่ใส่อยู่คือ
ไหนเขาใส่เสื้อโซ่ไง
เอ้ยเดี๋ยวโอเคไปดีกว่าปะ
เออเขามีรองเท้าเหรอ
ช่างเถอะไปดีกว่าปะ แล้วค่อยฆ่ากันดีวะอ้าวเห็นคนละ
คงไม่รู้
โอ้ชุดกอดทองด้วยนะมึง เร็วลอยน้ำตามมาตอนลอยน้ำตามมาเดน ตอนนี้ฮะเราต้องหาเหนียวไก่ก่อนนะครับผมเหนียว
ผมมีแค่ดาบไม้จะสู้ยี่อะไรดาบวะ
เฮ้ยมันเปิดกล่องอยู่เว้ย เอาแหลก
ไปฆ่ามันกัน
อุ้ย อย่าไอ้นี่ดิ ตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
มันวิ่งไปแล้ว อุ๊ยมันมี ขวานเพชรครับ มันมีขวานเพชร ไม่เราสู้มันไม่ได้มันมีขวานเพชร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เขาไปเสียงดูเขาไปเสียงดู
เฮ้ยเดี๋ยว
เสียงข้าเขาดู
โคตรแหลกเลยแดนมากตอนเนี้ย แหลกสัตว์อะ เออแดนจัดไปด้วยเออมันไม่ฆ่าเราหรอก
มันฆ่าเขา
มันไม่ฆ่าเราหรอกเห็นไหมเห็นปะมันก็ฆ่า เนี่ยจังหวะเนี้ยเราหนี ลุมเลยแดนลุมเลยล้อมรอบ
เอามันตายเหรอ ทำไมมันตายง่ายจังวะ
เออ ไม่อยากได้ขวานเพชร
มันนั้นมีกล่องอยู่ครับ
ช่างมันฮะขวานเพชร ตรงไหนครับตรงไหนเออมีกล่องแถวๆนี้อยู่จำได้ อยู่ไหนวะไม่เห็นเลยช่างมันเถอะ
วู้ วะมันเลยแตกต่างจากเดิมเลย
เอ้ยขอเหนียวไก่แดนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ให้
โอ้ ช่างมันเถอะ เอาแดน
โซ่นี่มันดีกว่าหนังใช่ไหม
ฮะ
โซ่นี่มันดีกว่าหนังใช่ไหม
โซ่ดีกว่าทอง
โซ่ดีกว่าหนังหรือเปล่า
ก็ดีอยู่
ดีอยู่แล้วมันดีกว่าไหม
ไม่มากมั้ง
มันเขาไม่ ยังไม่ได้ดาบหินเลย อ่ะได้มีดาบหินแล้ว
ไม่มีใครตามมาใช่ไหม
มันจะโดอาหารทั้งหมดทั้งที่เหลือก็เหลือไว้
เอ้า โอ้โห แดนฮะตามมาช่วยดูหน่อยสิ
อะไร
โอ้ยเหนียวไก่อันนี้ก็ยังดีวะ
จะเอาถังไว้ทำอะไรวะตักน้ำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มั้งไม่รู้สิเอ้ยแดนอยู่ตรงน้ำเหรอโอเค อ้าวแดนอยู่ตรงโอ้ยกอง
ตักน้ำได้ไหมเฮ้ยตักได้ด้วย ตักได้ ตักก็วางได้ อุ้ยวางแล้วมันกระจายด้วยวะ
โอเคครับตอนนี้ก็โซ่เต็มตัวแล้วเราก็สามารถไอ้นี้ได้แล้ว
เหี้ย แต่ ตอนนี้ดาบหินก็มีแล้ว
โอ้ย3 นาทีเองยังไม่ได้กินเดี๋ยวไก่ก่อน กินเนื้อหมูฮะเนื้อหมู
เฮ้ยใครวะ
เขาเอง
ไม่คนใส่ชุดทอง
เอ้ยเดี๋ยว เอ้าแล้วทำไมเรามีที่เดิม
เยอะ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  ขามัน อุ้ยมันตบผม
เรียบร้อยโอ้แดน3อีสฟินิก
อุ้ยมันมีเพชรด้วยมันมีเพชรวะครับ
จะชนะ ไหนแต่เราเก็บไม่ได้อะช่างแม่
มีเพชร เออในนี้มีอะไรไหมในถ้ำเนี่ยไม่มีอะไร
ไม่ค่อยมีมั้ง
มีกล่อง
เออขอกล้องมั้งดิ
ถ้ามีดาบหินบอก
มีมาก
โอเค งั้นกูไม่ให้ดาบหินนะ
เดี๋ยวเอาไปเลยเอาดาบพิมพ์ไปเลยแล้วรีบออก เดี๋ยวไก่มา
ไม่ให้วะ ไม่ให้เดี๋ยวไก่
ออก ออกสิเอา เออเหนียวก็เอาเชี่ย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีกล่องครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เจ้ามันอาจจะมีคนเอาไปแล้วก็ได้นะ
ผมใส่ชุดเกราะดีกว่า เอาชุดเกราะทิ้งเอาไว้
ชุดเกราะอะไรเอาชุดเกราะอะไร
เอาชุดเกราะทิ้งเอาไว้ครับ ชุดเกราะโซ่
อ้าวเดี๋ยวจะทิ้งโซ่ทำไม
ก็ใส่แล้วไง
โอเคเดี๋ยวว่าแดนจะทิ้งโซ่นะไปกันต่อดีกว่าไปหาเหนียวไก่ต่อฮะ ครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ฮะเราเป็นคู่หูคู่เกย์กันนะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณ
เฮ้ยใครวะ
อะไรใคร
เฮ้ยเหมือนมีคนแถวนี้
ไอชิบหายคนนี้
เอ้ามันไม่เห็นวะ
ผมฆ่าให้เอง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอ้ย
เกมเมอร์ทีวีเหรอเกมเมอร์เหรอเกมเมอร์เหรอเกมเมอร์เหรอ
ไม่กล้ากูใช่ไหม ฮะเกมเมอร์เหรอ
เกมเมอร์เหรอเกมเมอร์เหรอ
ตายซะโอเคเรียบร้อย
ตายซะตายซะตายซะ
ฆ่าโดยฆ่าเอ้าใครมันตีกันวะเนี่ย
เขาเผลอตีตามมา
เอาแล้วได้หาย แดนหายไปไหนเนี่ย
เจอกล่องครับ
แดนหายเว้ยเอ้า
กล่องนี้ยังไม่มีคนเอาอะไรไป เหลือกี่นาทีแล้ว
1 นาที แดนเขาไม่เห็นแดนเลยอ่ะเอ้า เนี่ยแดนเขาไม่เห็น
เฮ้ยตั้มหา อีก1 นาทีไหม
เออ
มีกล่องค้าไหมแถวเนี้ยจริงๆเขามีเหล็ก2 ก้อน
กลับไปจุดเริ่มต้นดิเร็ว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 
ถูกปะ จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
อันนี้ตามมา
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
ทำไมแดนไม่เห็นทำไมเขาไม่เห็นแดนวะ
เฮ้ยยังไงเราก็ต้องฆ่ากันอยู่ดีดับ
เรื่องที่สำคัญก็คือมัน แล้วแดนหายไปไหนแดนล่องหนเนาะเฮ้ยง
เฮ้ยนี่กล่องครับ
งมาก เออแดนครับเลย
มาแล้ว ได้แล้วครับดาบเหล็ก
ตรงนี้ไม่มีใครโอเคดีมากจีจี
กูดเกม
กูดแมน เอ้ยใครวะ
ผมก็ไม่เห็น
แต่ผมเห็นแดนแล้ว
ผมก็เห็น อุ้ย deathmatch แล้ว deathmatch แล้ว
แดนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
ผมไม่เห็นใครเลย ลงสิครับไอ้เหี้ยลงอะไร เฮ้ย
โอ้รออะไรวะรออะไร โอ้ยไม่เห็นเราเว้ย
จริงๆผมไม่เห็นใครเลย คุณตั้มกินอาหารเร็ว
โอ้ยเราเลือดเต็มฮะตอนนี้เราเลือดเต็มอย่างเดียวท่านผู้ชม
จริงมองไม่เห็นใครเลย ตั้มปกป้องก็ที
ไม่ปก
ที่จริงๆเขาเห็นตั้มคนเดียว
อ๋อเหรอ
จริงๆเขาเห็นชื่อตั้มคนเดียวเนี่ย
จีจีฮะจีจีโอดตายเด้
ขนาดมีดาบเหล็กเนี่ย
โอ้ยมีคนย่องมีคนย่อง
อุ้ยอุ้ยมีคนฆ่าผมมีคนตีผมมีคนตีผม
แกไม่เห็นเหรอ ตาย
เฮ้ยจริงๆมองไม่เห็นใครเลยดูตั้มดู
เออว่ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เกมต้องเกียน
อุ้ยใครตีผม อ๋อ ไอ้นี่
ตั้มคุณตั้งชนะ
ถ้าผมชนะนี่ก็
ก็นะ แบบมันชอบไม่โหลดนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นชิบหายอะไรวะ ต้องปรับน้ำขุ่นๆด้วยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ต้องปรับน้ำขุ่นเหรอ
ต้องตีฮะ ต้องตีสูงๆไว้ โอ้โหผมเสียวมากตอนนี้ เหมือนแม่งโปนะ ไม่รู้สิโปหรือเปล่า
ให้ไปแค่ไหนคงไม่มี
เอ
ความหมาย
อ เร็วๆดิ เจ็บที่ โอ้ยมันอยู่ข้างบนมันรีเลือดเหรอ เอาเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเธอขาด
เดนเขาเอาใจช่วยนะ เขาจะชิงชัยชนะมาให้ได้เว้ย
เล่นมาไหนดีเนี่ย
แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
ตั้มเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยฮะ
มันก็ฆ่าคนอื่นไม่ได้เพราะมันไม่ยอมลงมา ก็เลยสาระความจริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะมีธนูหรือเปล่า
เฮ้ยผมเข้ามาไหนเนี่ย
เจ็บที่
ตั้งงั้นผมขอเล่นของตัวเองก่อนนะ
เจ็บ ที่ แม่ต้องเคยคุย โอ้จีจี
ตอนนี้ผมก็เล่นของผมอยู่คนเดียวนะครับมันจะเริ่มมาเลย
โอ้แม่งไม่มาเลยขี้ฮกเปล่าวะ กากมากฮะ
ของผมจะเริ่มในอีก1 นาที 30 วินะครับ
เร็วดิ ไอ้กากเอ้ยเร็ว ด่ากากแล้วเอ้ย tournament ending จะรอให้เออหรือไงวะเนี่ย เอ้ยมันจะมาละ เอาอยู่ไหนอยู่ไหน GG GG GG
เหลืออีก1 นาที
GG What the fuck เออเออเออ
What the fuck baby What the fuck baby
เออ
baby
เออ เอาดิ เอาดิ เอ้ยรู้สึกว่ามันเออลงมาด้วยโอ้ GG GG
เหลืออีก 30 วิ
GG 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 โอ้โอ้จะสู้จะสู้ฮะจะสู้จนถึงวันตาย แต่ก็เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วโอ้ยไม่เอา โอ้ ต้องลุยต้องลุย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  โอ้ GG